คะเดี๋ยววันนี้นะคะ ทบทวนเรื่องโคลงสี่สุภาพนะทบทวนเรื่องโคลงสี่สุภาพ ทีนี้เรามาทบทวนที่ไหน ทบทวนที่แผนผังโคลงสี่สุภาพนะคะคราวที่แล้วที่เราเรียนไปโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทมีกี่บาท โคลงสี่สุภาพหนึ่งบทมีกี่บาทคะ
4 บาทค่ะ
ใช่ถูกต้องค่ะ4บาทก็คือนี่ค่ะบาทที่1บาทที่2บาทที่3แล้วก็บาทที่4นะบาท1บาท2บาทที่3และบาทที่4อ้าวทีนี้ฉันทลักษณ์ที่มีการบังคับในเรื่องของโคลงสี่สุภาพก็คือเอกกับคำเอกกับคำโท
Iya ครับ
นะคำเอกก็คือคำที่
Iya
เขียนวรรณยุกต์ไม้เอกกำกับอยู่ใช่ไหมอย่างเช่นคำว่า สักคำหนึ่ง
อืม
อะไรนะคะ อย่างเช่นคำว่าพ่อ
ไม่ค่ะ
อย่างเช่นคำว่าพ่อพออพอเอกพ่อเมื่อกี้วนิดายกตัวอย่างคำว่าอะไรคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ ใช่ไหมมอ ไม่มอไอไม่เอกไม่ ต่อไปคำโทเดี๋ยวบอกก่อนทบทวนก่อนคำโทก็คือคำที่เขียนวรรณยุกต์กำกับด้วยไม้โททีนี้เรามาดูบาทที่หนึ่งบาทที่หนึ่งนะวรรคหน้าแล้วก็ วรรคหลังบาทที่หนึ่งวรรคหน้าวรรคหลังตำแหน่งตรงนี้วรรคหน้า คำที่สี่จะต้องเป็นคำเอกคำที่ห้าจะต้องเป็นคำโท นะวรรคหลังมีสองคำแล้วก็ในวงเล็บนี้ที่ครูเคยบอกว่ามันเรียกว่าคำ
คำสร้อย
ใช่คือคำสร้อย คำสร้อยคำสร้อยจะมีหรือไม่มีก็ได้มีเพื่อเพิ่มความไพเราะความชัดเจนให้กับโคลงสี่สุภาพบทนั้นๆนะคะ ทีนี้มาดูบาทที่สองบาทที่สองวรรคหน้ามีกี่คำ
ห้า
ห้าใช่สกายชูมาห้าถูกต้องครับมีห้าวรรคหลังมี ใช่สกายชูนิ้วแล้ววรรคหลังมีสองทีนี้ดูวรรคหน้าตำแหน่งคำที่สองต้องเป็นคำเอกวรรคหลังคำแรกก็ต้องเป็นคำเอกคำที่สองต้องเป็นคำโท นะคะบาทที่สามบาทที่สามวรรคหน้ามีห้าคำเหมือนเดิมตำแหน่งที่สามเป็นคำเอกวรรคหลังมีสองถูกไหมตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็นคำเอกแล้วก็ยังมีอะไรอีกมีคำสร้อย นะคะบาทสุดท้ายบาทที่สี่วรรคหน้ามีห้าคำตำแหน่งที่สองเป็นคำเอกนะตำแหน่งที่ห้าเป็นคำโท แล้วก็วรรคหลังมีสี่นะสี่คำตำแหน่งแรกนะคำแรกเป็นคำเอกแล้วก็เป็นคำโท ทีนี้โยงสัมผัสคำสุดท้ายบาทที่หนึ่ง โยงมาสัมผัสกับคำที่5ในวรรคหน้าของบาทที่2และบาทที่3ใช่ไหม ทีนี้คำสุดท้ายของบาทที่2เนี่ยนะ สัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคหน้าของบาทที่4ใช่ไหม ทีเนี้ยแผนผังครูคิดว่านักเรียนก็ กับแผนผังเนี่ย คล่องแล้ว เดี๋ยวเราลอง หาคำเอกคำโทกันนะคะ เดี๋ยวไปดูในไลน์ของเราภาษาไทย 3/2 นะ อันนี้เป็นเติมคำ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูส่งโจทย์อันนี้เข้าไปในกลุ่มภาษาไทย 3/2 ทีนี้นักเรียนดู เห็นยังเห็นโจทย์ไหม ปึ๊บ นะ พระเสด็จมาสู่ด้าวแดนใดพี่เอ๋ย นะมาอยู่ในสวนใคร ใครรู้ พระองค์ท่านเสด็จในสวนเปล่าเขานา พระเปลี่ยวบ่มีผู้เพื่อนไทยเสด็จเดียว นะเป็นคำประพันธ์ในลิลิตพระลอทีนี้คราวที่แล้ว นะคราวที่แล้วให้โจทย์ไว้เดี๋ยวเราลองมาดู ให้เด็กๆช่วยกันตอบตอนนี้เด็กๆกำลังดูโจทย์อยู่นะ แล้วเราก็จะหาแหละเราก็จะหาคำเอกคำโท ให้ดูบาทที่1ค่ะช่วยกันตอบนะคะบาทที่1คำเอก ที่ปรากฏก็คือคำว่า คำเอกที่ปรากฏอยู่ก็คือคำว่า
สู้โล
อะไร
สู่
สู่คือตรงตำแหน่งนี้ถูกไหม
สู่ สู่
สออูสูเอกสู่สู่เป็นคำเอกต่อไปค่ะคำตอบต่อไปตำแหน่งตรงนี้ก็คือคำว่า
ดา
ดออา
ดาว
วอดาวไม่โท
ดาว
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 ดาวดาวเป็นคำโท <laughs> เกมดาวเป็นคำโทแดนใด ปุ๊บ สิ่งที่อยู่ในวงเล็บในคำประพันธ์คือคำว่า
พี่เอ๋ย
พี่เอ๋ยพี่เอ๋ยเป็นค
คำสร้อย
คำสร้อย
ำสร้อยถูกต้องค่ะพี่เอ๋ยเป็นคำสร้อยครบนะต่อไปบาทที่สองมาอยู่ในสวนใครใครรู้
สร้อย
ตรงนี้ คำเอกคือคำว่า
อยู่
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 นะมาอยู่ในสวนใคร ใครรู้
ให้
บาทที่สองวรรคหลังคำตอบก็คือ
ใช่
ใคร
ใช่
ใครเป็นคำ
เอก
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 อีกคำหนึ่งคือคำว่า
รู้
รู้เป็นคำ
รู้ โท
โท
โท ใช่ค่ะต่อไปบาทที่สามบาทที่สามพระองค์นะพระองค์ท่านเสด็จใน สวนเปล่า เขานา วรรคหน้าคำตอบก็คือคำว่า คำตอบท่านท่านเป็นคำ
ท่าน
ท่านเป็น
เอ
คำเอก
คำเอก
เอ
ต่อไปปึ๊บปึ๊บมาวรรคหลัง วรรคหลังคือคำว่า
เปล่า
เปล่า
เปล่าใช่ตำแหน่งนี้เปล่า
เปล่า
ขยับไปอีก คือ
เขานะ
เขานา
เข้านา
ใช่เขานาเป็นค
สร้อย
สร้อย
ำสร้อยถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะต่อไปบาทสุดท้ายบาทที่สี่นะ
สร้อย
พระเปลี่ยวใช่ไหม พระเปลี่ยวบ่มีผู้ นะเพื่อนอะไรเพื่อนไทยเสด็จเดียว คำตอบในวรรคหน้า ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ คือคำว่า
ปรี
เปี่ยว
เปลี่ยว
เยี่ยว
เดียว
เปลี่ยวเป็นคำ
เอก
คำเอก
เอกถูกต้องค่ะต่อไปตำแหน่งนี้ค่ะคำที่ห้าของวรรคหน้าก็คือคำ
เอก
ผู้
ว่าผู้ถูกต้องเป็นค
ผู้ ผู้ผู้
โท
ำโท
โท
ใช่ค่ะทีนี้วรรคหลังมีสี่วรรคหลังมีสี่คำคำแรกต้องเป็นคำเอกแน่นอนคือคำว่า
เพื่อ เพื่อน
เพื่อ
เพื่อน
เพื่อน
อันที่สองตำแหน่งที่สองคือ
ไทย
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 ไทยทอไอไทยไม่โทใช่ไหมไทยเป็นคำโท
ไทย ไทย โท
ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งเกือบจะครบแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะคำสัมผัส
ผัด
คำสัมผัสดูตรงนี้ใช่ไหมครูขีดเส้นไว้1 2 3 3จุดนี้1จุดแล้วก็อันนี้อีกคู่หนึ่ง คำสัมผัส คำสัมผัสลองตอบซิตำแหน่งนี้น่าจะตรงกับคำว่า
อืม
ใด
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 ใดสัมผัสกับคำว่า
ค่ะ
ใคร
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 และ
ใน
ในถูกต้องอ่ะเกมบอกมีใด
ใน
มีใครแล้วก็มีคำว่าในนะสัมผัสกันต่อไปอีกคู่หนึ่งค่ะอีกคู่หนึ่งซึ่งเป็นคำโททั้งคู่เลยอยู่บาท2กับบาทที่4คำว่าอันนี้คือคำว่า
รู้
รู้
รู้ รู้
สัมผัสกับคำว่า
ผู้
ผู้สระอู
ผู้
นะคำสัมผัสก็คือสระเดียวกันถ้ามีตัวสะกดก็ต้องมาตราเดียวกันแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ต้องไม่มีเหมือนกันใช่ไหมคะรู้กับผู้สระอู นะ อ่ะนี่เก่งมากข้อ